ค่ะสำหรับครั้งนี้บ้านบ้านเย็นในเมืองใหญ่ก็ก็เข้ากับอากาศร้อนๆของบ้านเรานะคะก็คาดหวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเนื้อหาในวันนี้ค่ะ
คือสภาวะน่าสบายเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะอะไร เพราะว่าจะมีทั้งปัจจัยภายนอกคือพวกเรื่องของอุณหภูมิอากาศ ความชื้น ความเร็วลมนะคะ อันนี้คือเราไปกำหนดเขาไม่ได้ แต่มันยังมีภาวะที่มาจากตัวเราเองอะค่ะ คือเช่นเรื่องของอัตราการเผาผลาญอาหาร การดูดซึมพวกนี้ค่ะ
แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน
ใช่ ไม่เหมือนกัน คนอ้วน คนผอม อายุ เพศ ต่างกันเนี่ยค่ะ ความรู้สึกสบายก็จะต่างกันนะคะ
ในส่วนของการออกแบบนี้อย่างที่บอกว่าการที่ที่ดีไซน์อย่างที่อาจารย์บอกว่ามันมีหลายจุดที่มันมีลมเข้าและลมออก การหักเหของลมเนี่ยเหมือนที่เราบอกว่าลมเปลี่ยนทิศ ใช่ไหมพวกนี้คือปัจจัยที่บางทีเราปักหลักว่าต้องอย่างนี้ปั๊บเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนทิศทางปุ๊บเนี่ยเราถามว่าทำไมถึงแก้ไม่ได้
มันผิดแผน
มัน ใช่พวกนี้มันจะมีโอกาสมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมไว้ได้ตลอดเวลา
ก็ น่าจะได้โน้ตฮาวความรู้ใหม่ๆแล้วก็เพื่อเอาไปปรับปรุงใช้กับกับตึกที่เรากำลังจะทำอยู่ ผมว่ารวมๆแล้วก็จัดได้ดีมากนะต้อนรับก็ดีพื้นที่ก็โอเค เสียงระบบเสียงก็ใช้ได้เลย